ลุง ผักทั้งหมดเนี่ยผมให้ 1,000 บาท ผมขอถามอีกครั้งว่าลุงจะขายหรือไม่ขาย
ไม่ได้หรอกครับ ผักทั้งหมดนี่รวมกันไม่ถึง500 บาทเลยครับ
ผมไม่สนหรอกนะว่ามันจะเท่าไหร่อ่ะผมจะเอาหมดนี้พูดมาซิจะขายหรือไม่ขายเนี่ย
นี่คุณ แต่งตัวก็ดูดีนะทำไมพูดจาอย่างนี้กับลุงล่ะคิดว่าตัวเองมีเงินแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ
แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ยมายุ่งอะไรด้วย ผมมีเงินแล้วจะทำไม
อย่าทะเลาะกันเลยนะอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเลย
มีเงินงั้นเหรอได้ ลุงคะผักพวกนี้หนูขอเหมาหมดเลยค่ะหนูให้ลุง1,500
คิดจะมาสู้กับผมใช่ไหม ลุง ผมขอเหมาทั้งหมด 3,000
ฉันจะสู้ให้ถึงที่สุด ลุงคะหนูให้5,000เลยค่ะ
ลุงผมให้ 10,000 คุณคิดว่าผมจะยอมคุณง่ายๆเหรอ
อย่าทะเลาะกันเลยครับอย่าทะเลาะกันเลย
ได้ ฉันยอมคุณก็ได้
ลุง ผมชนะแล้วนะ อ่ะนี่เงิน 10,000 บาท
ผมรับไม่ได้ครับ
เก็บไว้ลุง อ่ะ ใส่ผักให้ผมด้วย เร็ว ไปแล้วลุง
พี่เชนเมื่อกี้ฉันแสดงเป็นไงบ้าง
ฮัลโหล แม่เหรอ แม่ เรื่องค่ารักษาหลานเราแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พ่อแค่กินให้มันน้อยลงขยันทำงาน ให้มากขึ้นทนอีกนิดหน่อย แค่นี้เราก็พออยู่ได้แล้วแม่ ขอบคุณนะพ่อหนุ่ม
แสดงดีมากเลย
ต่อไปอ่ะถ้ามีเรื่องดีๆแบบนี้พี่อ้อยขอมีส่วนร่วมด้วยอีกนะ
ที่จริงแล้วเนี่ยทุกคนก็มีส่วนร่วมหมดแหละ จงจำไว้ คนที่มีจิตใจที่ดีก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ไปเราไปกินข้าวกัน
ไปกันค่ะ
ไป